ค่ะ กลับมาที่คลิปที่สองของแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะ อ่า คลิปที่สองนี้คุณครูจะลงของข้อสองกับข้อสามนะ อ่า มาดูนะคะ โจทย์ปัญหาหรมกับครนหลังจากที่เราดูข้อหนึ่งไปแล้วนะก็คิดว่านักเรียนน่าจะ มีความเข้าใจ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นคืออะไรคะ หอรมก็คือพยายาม ให้มันรวมได้มากที่สุดถูกไหมกับครนก็คือ ดูว่าที่น้อยที่สุดของมันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูข้อสองนะ โจทย์เนี่ย ปาล์มโอและบิวมีขนมปังคนละเท่าๆกัน ทั้งสามคนเนี่ย นำขนมปังของตัวเองที่มีอยู่ไปแจกเด็ก โดยปาล์มแจกได้ ยี่สิบ คน โอ ยี่สิบห้า แล้วก็บิว สามสิบ เด็กแต่ละคนได้ขนมปัง จากคนแจกคนเดียวกัน รับขนมปังเท่ากัน ปาล์มโอบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ อย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ ปาล์มแจกได้ ยี่สิบ คน โอได้ ยี่สิบห้า คน แล้วก็บิวได้ สามสิบ คน ใช่ไหม ถามมาก็คือ มีขนมปังอย่างน้อยที่สุด กี่ห่อ อ่ะ หอรมอหรือคอรนอ จ้า ข้อนี้เป็น คอรนอนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นคอรนอก็กลับมาที่ วิธีคิด ก็บอกไปแล้วว่าทำไมคะ เรามีวิธีคิดอยู่สองวิธีที่เราเรียนไปนั่นคือแยกตัวประกอบกับ หารสั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้อนี้จะทำแยกตัวประกอบให้ดู จริงๆนักเรียนเลือกเนี่ย จะแยกตัวประกอบก็ได้ จะหารสั้นก็ได้ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วคำตอบของเราจะเท่ากัน ในกรณีที่เราทำถูกนะ อ่ะ ข้อนี้จะทำแยกตัวประกอบให้ดู และเดี๋ยวข้อสามจะทำ หารสั้นให้ดู อ่ะ มาดูแยกตัวประกอบ เราแยกตัวประกอบกันเนาะ ก็จะมีของอะไรบ้างคะ มีของ ยี่สิบ ของ ยี่สิบห้า แล้วก็ของ สามสิบ ใช่ไหม อ่ะ แยกตัวประกอบเนี่ย ทบทวนสิ คือทำยังไงคะ คือหาแม่สูตรคูณ ที่คูณกันแล้วได้ ยี่สิบ ได้ ยี่สิบห้า ได้ สามสิบ ถูกปะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่เดียวกัน อ่ะ แต่ทีนี้ก็คืออะไร เมื่อหาแม่สูตรคูณมาได้แล้วเนี่ย เราจะต้องแยกตัวประกอบไปจนกว่า จำนวนนั้นจะเป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ มาเริ่มที่ ยี่สิบ ปกตินักเรียนคิดถึง ยี่สิบ นักเรียนจะคิดอะไรบ้าง ยี่สิบ จะมี ห้าคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหม หรือ สองคูณสิบ เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ ห้าคูณสี่เท่ากับ ยี่สิบ สองคูณสิบ เท่ากับ ยี่สิบ เนี่ย บอกก่อนว่า ห้ากับสี่เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยัง ห้าเป็นสี่ไม่เป็นสี่ต้องแยกต่อถูกปะ อ่าถ้าเปลี่ยนแม่ สองคูณสิบ สิบเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ก็ยังสิบก็ต้องทำต่อไปใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าเป็นสี่ไม่เป็นอ่ะมาแยกต่อ คุณครูขอแยกตรงนี้ก่อนที่จะลบทิ้งไปนะ ทำให้ดูก่อนหนึ่งตัวอย่าง ห้าคูณสี่เราบอกว่าห้าเป็นจำนวนเฉพาะสี่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นห้าชักลงมาเช่นเดิมแต่แยกสี่ออกค่ะ แยกออกอีกสี่อะไรที่คูณกันแล้วได้สี่ สอง คูณสองได้สี่อ่ะทีเนี้ยเสร็จแล้วเพราะว่าอะไรห้าเป็นจำนวนเฉพาะสองเป็นจำนวนเฉพาะ เลิกทำ อ่ะกลับมาดูจากเมื่อกี้ที่บอกว่ายี่สิบได้มาจากสองคูณสิบ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะนั้นสองชักลงมาสิบยังไม่เป็นแม่สุคูณแม่ไหนที่คูณกันแล้วได้สิบก็บอกว่าห้าคูณ สองได้สิบใช่ไหม นักเรียนมองซิว่าคำตอบ เท่ากันไหม เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณครูบอกว่าให้แยก ตัวประกอบออกมาหาผลคูณของมันออกมาว่ามันอะไรคูณกันบ้างแล้วได้ตามที่โจทย์ต้องการนักเรียนจะต้องแยกไปจนกว่าตัวเลขจำนวนนั้นเนี่ย ไม่มีคู่มาคูณกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นของยี่สิบเนี่ยคุณครูตอบได้แล้วว่ามันคือสองคูณห้าคูณห้านั่นเอง อ่ะทีนี้ก็ไปหาของยี่สิบห้า หาของยี่สิบห้า เหมือนเดิม ยี่สิบห้า ได้มาจากอะไรคะห้าคูณห้ามีคู่อื่นอีกไหมไม่มีไม่มีงั้นง่ายเลยห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะ ไม่ต้องแยกต่ออ่ะทีนี้หาของสามสิบ สามสิบได้มาจาก หกคูณห้าหรือไม่ก็ได้มาจากสามคูณสิบใช่ไหม ห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะแต่หกไม่เป็นห้าชักมาหกได้มาจากอะไรอีก สองคูณสามเท่ากับหกเพราะฉะนั้นทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะ อ่ะ คุณครูเรียงให้มันสวยๆอ่ะอยากทำสามคูณสิบใช่ไหมอ่ะสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้วชักมาสิบยังไม่เป็นสิบได้มาจากอะไรสองคูณห้าอ่ะ เหมือนกันยังข้างบนกับข้างล่างเหมือนแล้วแค่สลับตำแหน่งที่มันไม่เท่ากันเท่านั้นเอง แต่กฎการคูณคืออะไรคะถ้ามันคูณกันอยู่เนี่ยมันจะขึ้นหน้าหรือมาหลังเนี่ย สลับไปสลับมาเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเท่าเดิมใช่ไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเอามาเรียงให้มันดีๆก็จะได้เป็นสองคูณสามคูณ ห้า อ่ะทีนี้แยกตัวประกอบได้ละ หลังจากนั้นทำอะไรอ่ะ หา ที่ซ้ำกัน ถูกไม่ถูก ทีนี้ที่มันซ้ำกันเนี่ย ถ้าเป็นหรมนั่นหมายความว่าอะไร ต้องซ้ำหมดทั้งสามจำนวนใช่ไหม สามจำนวนหมายความว่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ต้องมีจำนวนที่ซ้ำกัน แต่ในความเป็นคอรนอเนี่ย คุณครูพูดไปตั้งแต่คลิปแรกนั่นคืออะไรคะ ถ้าสองจำนวนต้องซ้ำทั้งสองจำนวน แต่ถ้าโจทย์เป็นสามจำนวน ซ้ำสองในสาม สองในสามหมายความว่าอะไร ยี่สิบ กับยี่สิบห้าซ้ำกัน สามสิบ ไม่ซ้ำได้ ยี่สิบ กับสามสิบ ซ้ำกัน ยี่สิบห้า ไม่ซ้ำได้ ใช่ป่ะ อ่ะมาดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ สองเนี่ย มีคู่ค่ะ สองไปอย่างนี้ ห้ามีคู่ไหม ห้าก็มีคู่ค่ะ สองในสาม นี่คือสองในสามนะ แล้วก็ สามในสาม ถูกไหม อ่ะ ทีนี้เอามาเขียนให้มันดีๆ เขียนให้มันดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้ จะได้ คอรนอของ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ คุณครูขอลบฝั่งนี้ก่อน ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ คือ คืออะไรบ้าง เอาที่เราจับคู่เมื่อกี้ เนี่ย ที่เราจับคู่เนี่ย มาคูณกัน สองซ้ำใช่ไหม ห้าซ้ำใช่ไหม แล้วก็ห้าซ้ำใช่ไหม เหลือ ที่เหลือ เอามาด้วย หอรมอไม่เอา แต่คอรนอเอา ที่เหลือ เอามาด้วย อะไรคือที่เหลือ นี่ไง เหลือ ไม่มีคู่กับใครเลย อ่ะ หอรมอไม่เอา แต่คอรนอเอา พูดอีกรอบนะ ท่องไว้ให้ขึ้นใจ หอรมอไม่เอาตัวเหลือ แต่คอรนอเอา เพราะฉะนั้น สองคูณห้าคูณห้าคูณสาม หรือเขียนให้มันสวยๆ สองคูณสามคูณห้าคูณห้า เท่ากับเท่าไหร่ ไม่บอก ไม่บอก คิดเอาเอง ตรงนี้คิดเอาเองนะ อ่า ตอบ ตอบก็คือวิธีตอบก็กลับไปที่โจทย์ค่ะ ปาล์ม โอ และบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ นักเรียนก็เขียนไป อ่ะ ปาล์มไหน ปาล์ม โอ บิว มี ขนม ปัง อย่างน้อย อย่างน้อยสิ ไม่ใช่อย่างนี้ อย่าง น้อย ที่สุด คนละ กี่ห่อคุณครูไม่บอกไปคิดเลขเอง อ่าทีนี้มาดูข้อสาม กระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง ยี่สิบสี่ เซนติเมตรยาว สามสิบหก เซนติเมตร ถ้าหน่องต้องการใช้กระเบื้องขนาดดังกล่าวปูเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไร <coughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุด หน่องต้องใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น กระเบื้องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มีด้านสองด้านที่ยาวเท่ากันอีกสองด้านยาวเท่ากันแต่ขณะที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันถูกไหมสี่เหลี่ยมมีกี่ด้าน สี่เหลี่ยมมีสี่ด้านถูกต้องปะอ่าจากโจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยกว้าง ยี่สิบสี่ แน่ ลืมเปลี่ยน ขอลบแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ กว้างยี่สิบสี่ยาวสามสิบหก จะเอากระเบื้องเนี้ยไปปู ทับซ้อนลงไปในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นหมายความว่าอะไรอ่ะ ขอวาดให้ใหญ่ๆ อ่ะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนใหญ่ๆอยู่ผืนหนึ่งเอา ผืนเล็กเนี้ย ไปวางทับ เข้าไป ซ้อนเข้าไป ได้กี่แผ่น ซ้อนเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนก็ต้องหา หาหอรมอหรือคอรนอก่อนคุณครูถามแค่นี้หาหอรมอหรือคอรนอก่อน ให้ได้อย่างน้อย ให้ได้พื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่น้อยที่สุดหมายความว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ เล็กที่สุด ที่เอาแผ่นกระเบื้องรูปผืนผ้าไปวางใส่เข้าไปเล็กที่สุดเป็นเท่าไหร่ อ่ะคุณครูบอกให้นะอาจจะดูยากไปนิดนึงข้อข้อนี้ข้อนี้เป็น คอรนอ ข้อนี้เป็นคอรนอนะคะ หาก่อนหาก่อนว่าความยาวของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีพื้นที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่อ่ะมาดูนะหา เริ่มแล้วนะเริ่มทำแล้วนะ หาความยาวด้าน ของรูป สี่เหลี่ยม จัตุรัส ที่มีพื้นที่น้อยที่สุด หาความยาวด้านนะคะ เพราะฉะนั้นหาเนี่ย อ่ะ ลืมเลย ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก ใช่ไหม ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก หารสั้นมาเลยจ้ะ ยี่สิบสี่ สามสิบหก แม่อะไรนะ ที่ได้ทั้ง ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก คุณนึกถึงแม่ หก หก สี่ ยี่สิบสี่ หก หก สามสิบหก เหลือ สี่ กับ สอง ครูก็นึกถึงแม่ สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง กับ สาม คุณครูเลิกทำแล้ว เพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ ถูกไหม อ่ะ มาสรุปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย คอรนอของ ยี่สิบสี่ สามสิบหก คืออะไรคะ คือ หก คูณ สอง คูณ สอง และก็คูณ สาม เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เนี่ยนะ หมายความว่า แสดงว่า แสดงว่า รูป สี่เหลี่ยม จัตุรัสเนี่ย จะมีความยาว ด้านละ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร คุณครูอธิบายคำว่าพื้นที่นิดนึง พื้นที่เนี่ยคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้เรียนมาจากป ห้า แล้ว คำว่าพื้นที่หมายความว่า พื้นที่ที่อยู่ด้านในสี่เหลี่ยมทั้งหมด ตรงนี้นี่เราเรียกว่ามันเป็นพื้นที่ ซึ่งพื้นที่เนี่ยของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะได้มาจากอะไร ด้านคูณด้าน ถูกไหม ถ้าเป็นพื้นที่ของผืนผ้าเนี่ยเราจะได้มาจากอะไร ด้านคูณยาว ถูกไหม นี่เรียกว่าพื้นที่ ถูกป่ะ อ่านะ ครบถ้วนแล้วนะจ๊ะ อ่า เพราะนั้นตอนนี้เราจะรู้แล้วว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ด้านเนี้ยจะยาว เจ็ดสิบสอง นี่ก็ เจ็ดสิบสอง นี่ก็ เจ็ดสิบสอง นี่ก็ เจ็ดสิบสอง ก็คือด้านคูณด้าน ใช่ไหม ซึ่งได้มาจากสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ ผืนผ้านี้ที่มีด้านกว้าง ยี่สิบสี่ สองด้าน แล้วก็ด้านยาว สามสิบหก สองด้าน เอารูปเล็กไปใส่ในรูปใหญ่ วางซ้อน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 กันลงไป พอดี เป๊ะ เพราะฉะนั้นจะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่เป็นเท่าไหร่ อ่ะ คุณครูพูดไปขนาดนี้แล้ว <laughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีพื้นที่เป็นเท่าไหร่ ถ้าเอาผืนผ้าชิ้นเล็กไปวางเรีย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 งให้พอดีในหนึ่งรูป นั่นก็หมายความว่า อ่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของข้อนี้ นั่นก็หมายความว่า หาก่อนนะ อุ้ย ไปแล้ว นั่นก็หมายความว่า กระเบื้อง สี่เหลี่ยม ผืนผ้า จะมีพื้นที่ มีพื้นที่เมื่อกี้คุณครูเพิ่งพูดไปพื้นที่ของผืนผ้าได้มาจากอะไรนะคะ กว้างคูณยาวนั่นก็คืออะไร ยี่สิบสี่คูณ สามสิบหกเท่ากับเท่าไหร่ หน่วยจะเป็นตา ราง เซนติเมตรนะคะ ย่อได้ไหม ย่อ ขอย่อเถอะ เพราะว่าที่มันหมดพอดี อ่ะ คุณครูย่อนะ ย่อก็จะได้เป็นเขียนนี้ ตร สม คุณครูไม่บอกไปคูณเอาเอง และ พื้นที่ ของ รูป สี่เหลี่ยม จัตุรัส เมื่อกี้บอกว่าสูตรมันคืออะไร ด้านคูณด้านใช่ไหม แล้วเราได้ความยาวของด้านแต่ละด้านมาจากอะไร เอาอะไรมาคูณกัน ไม่บอกอะ ได้เท่าไหร่ หน่วยยังคงเป็นตารางเซนติเมตร อยู่เช่นเดิม หาอะไรต่อ ถามว่า ลงมาจ้า ลงมาจ้า ใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น ใช้กระเบื้องทั้งหมดกี่แผ่น ใช้ กระเบื้อง ทั้งหมด เอาอะไรตั้งแล้วเอาอะไรหาร หนูว่าเอาอะไรตั้งแล้วเอาอะไรหาร ปกติเวลาเราตั้งหารเราทำยังไงคะ บอกไว้แค่นี้ ที่เหลือ ให้คิดเอา ว่าจะเอาอะไรมาตั้ง แล้วจะเอาอะไรมาเป็นตัวหาร แล้วจะตอบว่า กี่แผ่น ขอทิ้งไว้ แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปที่สาม